โน้ตจุฑามาศบุตรจันทร์ที่ส่งคลิปการแสดงของเธอเข้ามาแล้วผ่านการออดิชั่น มาดูกันสดๆ ชัดๆ ตัวเป็นๆเลย
น้องตัวโน้ตร้องอยู่ที่ไหนครับ
บางกรวยค่ะบางกรวย
บางกรวยใกล้ๆกับบ้านผมบางกรวยไซน้อย
บางกรวย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ชื่อร้านว่า
วันเก่าๆค่ะแล้วก็มีร้านล็อบบาร์ด้วยค่ะแถวพระรามห้า
วันเก่าๆกับร็อกบาร์
วันไหนไปที่ไหนบ้างอะไรยังไงคะเนี่ย
วันศุกร์จะไปที่ร้านวันเก่าๆค่ะส่วนวันอาทิตย์ก็หลังเลิกเรียนก็ไปที่ร้านล็อบบาร์ค่ะ
อ๋อมีแค่2 วัน
ใช่ค่ะ
งั้นตอนนี้เรียนอยู่
เรียนอยู่
เรียนอยู่ค่ะ
ที่ไหนอ่ะ
เรียนอยู่วิทยาลัยนนทบุรีค่ะ
อ๋อ
อืม
ใกล้ๆบ้านพี่
ใกล้ๆบ้านพี่อีกเหมือนกัน
ไม่รู้จัก
แล้วออกทำไม
แหมปกติจะต้องรู้จักทุกมหาลัยนะทำไมอันนี้พลาดไปได้ยังไงพี่นกอ๋อวิทยาลัยก็เลยไม่รู้จัก
อันนี้วิทยาลัย ไม่รู้จักเอาละวันนี้ดูจากการประกวดแล้วเส้นทางของการเป็นนักร้องอาชีพของเราก็ชัดเจนแล้วมีถึง2ร้านด้วยกันถ้าคนอยากติดต่อคุณจะติดต่อได้ที่ไหนครับ
มาที่เบอร์โทร 0636243958 นะคะ หรือว่าจะเป็น LINE ID นะคะ tm.yad1999 นะคะ
1999เอาละฮะวันนี้เพลงที่จะมาโชว์วันนี้คือเพลง
สิฮิน้องบอกค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอเสียงคนอยากได้แฟนเพิ่มหน่อยค่ะ มีนมใส่นมมีเอวใส่เอวนะคะ น้องเคยมีผัวมาแน่แล้วเด้แล้วเด้แถมน้องยังเก๋บ่เคยจริงจังกับใคร เป็นคนมักมวนผู้ใดมาสวนกับไป สอนหล่อลายใจ ไปจับใบใบหมดเต สิเท่าไปนาคิดไปคิดมาบ่แม่นแนวเห็นไอายมาแอวเซลเล่นเซลมวนเหลืออีหลีเบิดใส่เบิดพุ่งน้องก็มีซ้ำนี้ถามอายอีหลี สิว่าได้ อายสิ สิน้องบ่แม่นของไม่แต่ก็พอสิได้อยู่น้ออายสิตีน้องบ่น้องสิเฮ็ดให้ทุกอย่างว่าแต่อายก็สิขลำบ่ ในสิ่งที่ผ่านมา น้องเคยมีผัวมาแน่แล้วเด้แล้วเด้ ส่วงล่างทั้งเพศทั้งแหนบก็แข็งซ้ำลา คันอายที่น้องก็ให้ไอฟ้าอุบอกมาบ่จำเป็นภาระ ของชีวิตอาย สิเท่าไปหนาคิดไปคิดมาบ่แม่นแนว เห็นอายมาแอวเสลินเสมวนเหลือเอ็น บัดใส่บัดพุ่งน้องก็มีสำเนี ถามอายอีหลี สิว่าได้ อายสิ สิ สิน้องบ่แม่นของไม่แต่ก็พอสิได้อยู่เนาะอายสิ สิ สิตีน้องบ่น้องสิเฮ็ดให้ ว่าแต่อายก็สิกินลำบากในสิ่งที่ผ่านมา อายสิ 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 อายสิ
น้องตัวโน้ต เป็นยังไงบ้างรู้สึกเหมือนมันมีความแบบตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่หรือเปล่า
มาแบบนิ่ มๆเนอะ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นเวทีแรกเลยค่ะ
โอ้โห
อ๋อนี่ครั้งแรกแต่ว่าถือว่าโอเคเลยนะสำหรับครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะพ่อครั้งแรก
ครับผม
หนูเป็นคนเสียงดี แต่วันนี้หนูร้องเหมือนไม่ค่อยมั่นใจ
ขอบคุณค่ะ
มันขาดอารมณ์สนุกสนานไปนิดหนึ่ง แต่น้ำเสียงแล้ว พอเชื่อว่าหนูเป็นนักร้องในอนาคตได้ โดยรวมแล้วก็ขอให้
ขอบคุณค่ะ
ตื่นเต้นมากนะคะ หลับหูหลับตาร้องแบบไม่อยากจะมองอะไรเลย อันนี้คือการเขินและก็ตื่นเต้นนะคะ เข้าใจอยู่นะคะแต่เอาใจช่วยค่ะสู้ๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เห็นตัวโน้ตแล้วเรากำลังนึกถึงน้องดาว ซีซั่นที่แล้วถ้าวันนี้ตัดรองเท้าส้นสูง คาดว่าตอนที่หนูร้องเพลงประจำไม่น่าจะใส่สูงขนาดนี้
ไม่เคยใส่เลยค่ะ
แล้วขาสั้นขนาดนี้
ส่วนมากใส่แต่ผ้าใบค่ะ
แล้วทำไมไม่ทำที่มันเป็นสไตล์ตัวเองอะคะ
หนูเตี้ยมากเลยค่ะ
ไม่ต้องกลัวค่ะถ้าเตี้ยแล้วร้องเพลงดี entertain ดีสักอย่างยังไงก็ได้รางวัลไม่เกี่ยวกับแบบอะไรอย่างนี้เลยมันทำให้บางอย่างหนูขาดหายไปความเป็นตัวตนจริงๆหนูหายไปจริงๆเห็นได้เพราะว่าลักษณะการเดินแล้วเดินแบบนี้ไม่ใช่คนที่เดินบนส้นสูงแน่ๆแล้วมันดูเคอะเขินไปหมดแล้วมันก็จะทำให้ลดทอนในส่วนของเสียงร้องลงไปด้วยคิดถึงดาวเพราะว่าท่านหนูแต่งตัวแบบนู้นแล้วเป็นตัวเองขึ้นมาเนี่ยมันสูสีกับพี่ดาวรุ่นที่แล้วเลยแต่วันนี้ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้ผิดอะไรก็เป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ตัวโน้ตครับ พี่ปีเตอร์รู้ว่าตัวโน้ตกังวลใช่ไหมครับ
นิดนึงค่ะ
กังวลเดินมา2 ก้าวเอ๊ะเดินมาข้ามอะไรวะ แล้วจะทำอะไรต่อดีโว้ยอะไรเงี้ยแต่ก็มีความเป็นศิลปินมีความเป็น entertain ในตัวอยู่แล้ว ขอให้โชคดีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้ตัวโน้ตนะคะ